สวัสดีครับวันนี้เรามาชมผลงานสปาบูชากันต่อครับซึ่งงานนี้ขอขึ้นต้นแบบนี้เลยครับว่าวิดีโอน้อยมากในช่วงนั้นครับผมทำหลายองค์พร้อมกันมากๆในพิมพ์เดียวกันนี้เลยครับทำให้ตัวผมเองสับสนครับว่าองค์ไหนที่ถ่ายไปบ้างแล้วองค์ไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายครับพอมาหาวิดีโอจริงๆก็คือไม่มีแล้วครับผมส่วนงานนี้ทางลูกค้าขอหวานละมุนครับหวานแบบสามารถลอยได้เลยอะไรประมาณนั้น feel ก็จะดูฟุ้งๆนิดนึงเรื่องสีผ้ารอบนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็คาดด้วยสีครีมครับส่วนเครื่องประดับก็แล้วแต่ผมได้เลยออกแบบได้เลยครับทุกคนว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ดูปลอมไหมแต่ผมก็จะไม่ใส่ใจแล้วนะครับยังมีคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์แบบนี้เนาะผมเชื่อครับว่าคนที่ติดตามผมจริงๆหรือว่าชื่นชอบผมจริงๆอ่ะเขาคงไม่มาคอมเมนต์แบบนี้ครับก็คนที่เห็นพัฒนาการของผมเขาก็เห็นผมมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่จุดเริ่มต้น3ปีที่แล้วจนมาถึงทุกวันนี้ผมโคตรภูมิใจในตัวเองเลยแต่สิ่งที่ผมจะมาแปะให้ดูผมแค่มองว่าเขาคงตัดสินผมด้วยคลิปเดียวหรือว่าด้วยความอคติในใจอยู่แล้วแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่าอะไรนะครับแต่อยากให้ลองติดตามผมต่อไปครับดูผลงานผมไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ดูมีชีวิตแล้วก็สามารถขยับได้แบบนั้นผมก็รู้สึกว่าน่ากลัวเกินไปเหมือนกันนะเรากลับมาดูพระแม่กันต่อครับหลังจากที่สปาทำสีทั้งหมดเสร็จแล้วครับผมก็จะออกไปเป็นประมาณนี้จะบอกว่างานจริงพระแม่ละมุนมากนะครับก็งานนี้ก็สวยงามมากๆเลยครับผมส่วนใครสนใจงานสปาหรือว่างานบูชาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ทางเพจSRIKHACHANAN KAYATRIMANTRAครับผมหรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่ครับผมสามารถทักทางข้อความมาได้เลยนะครับแต่ถ้าทักไม่ได้ให้ติดต่อมาทางบ้านเขียวได้เลยนะครับมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับเข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับผมเข้ามาแล้วกดเพื่อนๆก่อนหลังจากนั้นส่งรายละเอียดงานได้เลยครับ